สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสี ผู้ที่สนใจและ FC ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มารู้จักกับสับปะรดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่มีชื่อนะครับมงคลมีนามมงคลนะครับ จะเป็นต้นอะไรนั้นไปดูกันเลยนะครับ สำหรับต้นไม้นามมงคลนะครับ สับปะรดสีก็จะมีอยู่2ต้นด้วยกันนะครับ คือต้นนี้นั่นเองครับทุกคนครับ สวยไหมครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามก่อน อันนี้ก็ใช่นะครับ ทีนี้เราก็มาทราบชื่อกันนะครับ ทุกคนครับ ต้นนี้นะครับ เป็นชนิดเดียวกันนะครับ3ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อเดียวกันก็คือนีโอหยางครับ นีโอหยาง นีโอหยางลักษณะเขาก็คือขอบใบจะเป็นสีเขียวนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีสีชมพูนะครับ อันนี้ก็คือนีโอหยางนะครับ ส่วน ต้นที่อยู่ถัดไป นะครับ อันนี้คือนีโอหยินนะครับ เพิ่งได้มานะครับ สั่งซื้อมาจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มคนรักสับปะรดสีนะครับ สังเกตว่านีโอหยินนั้นจะมีด่างอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับทุกคนครับ ด่างสีขาวจะอยู่ข้างนอกครับ สีเขียวจะอยู่ข้างใน นี่คือความแตกต่างครับ ทุกคนเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง หยางกับหยินครับ อันนี้หยางนีโอหยาง อันนี้นีโอหยินครับ หยางจะขาวข้างในเขียวนอกครับ หยินจะเขียวข้างใน โทษทีครับ หยางจะขาวข้างในเขียวนอก ส่วนหยินนั้นจะ เป็นเขียวข้างในขาวนอกครับ อันนี้คือความแตกต่าง อันนี้คือต้นหน่ออ่อนเขาอยู่นะครับของนีโอหยิน ส่วนนี้ก็คือนีโอหยาง อันนี้เป็นคนละแม่พันธุ์กันนะครับ คนละต้นกัน มาจากคนละสวนครับ อันนี้สั่งซื้อมาจากสวนที่จังหวัดเลยนะครับ ก็จะเริ่มเข้าฟอร์มแล้วนะครับ สีก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะ สีชมพูมาเต็มนะครับ อันนี้แสดงว่าเขาได้ แสงแดดที่เต็มที่นะครับ ได้แสงแดดและอากาศที่เหมาะสม และแม่พันธุ์ที่สวยงามนะครับ อันนี้คือสีชมพูเข้ามาเต็มเลย นะครับ แทนที่จะเป็นสีเขียว แต่เป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นนี้นะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นนีโอหยินนะครับ เลี้ยงไปนานๆอาจจะได้สีเดียวกันกับสีนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสีชมพู เห็นไหมครับ นี่สีชมพูเริ่มมาแล้ว นะครับ สีของแต่ละต้นนั้นขึ้นอยู่กับต้นของแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ เป็นสีไปทางไหนนะครับ ลูกที่ออกมาก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนละโคนนะครับ คนละแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น นีโอหยินกับนีโอหยางนะครับ วันนี้มานำเสนอต้นไม้นามมงคลนะครับ น่ามีไว้ประดับตามบ้านเรือนนะครับนีโอหยินกับหยางเป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่า พลังหยินนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ สีดำหรือถ้าเปรียบเทียบเพศก็จะเป็น ผู้หญิงใช่ไหมครับส่วนหยางนั้นก็จะเป็นความสว่างหรือเปรียบเทียบเป็นเพศชายหรือความดีงามอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นไม้นามมงคลที่น่าสะสมนะครับน่าซื้อมาไว้เลี้ยงคู่กันนะครับก็ ครับฝากพี่น้องสมาชิกนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ